สิบแปด Honda Accord Accord คันนี้ค่ะปีจริเป็น สองพันสิบสาม ค่ะ กับเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี กับตัว อี แอล นะคะสำหรับคันนี้รถเป็นเกียร์ออโต้ค่ะจ่ายเป็นรายการด้วยตรวจสอบและพิจารณาการซื้ออีกครั้งหนึ่งได้เลย Accord Accord ในราคา สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท
เปิดราคาได้เลย
เปิดรับราคาไปค่ะคุณลูกค้าค่ะ Accord สีขาวยอดนิยมคันนี้เลย
เบาะคนขับปรับไฟฟ้าแล้วด้วย
มาค่ะลูกค้าค่ะในราคา สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทออนไลน์มาแล้วกดมา
เปิดเลยค่ะ
กดเปิดราคาเลยค่ะสามท่านแล้ว
ค่ะ
กดได้ไหมคะ
เปิดเลย ออนไลน์
ขอบคุณมากค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นพันมาแล้ว มีท่านไหนจะให้มากกว่านี้สามท่านถึงสี่ท่านเลยกดได้กดมาไม่ต้องรอเลยค่ะสองแสนสองหมื่นหนึ่งพันมากกว่านี้ฉันได้สามพันเป็นราคาซื้อต่อไปต่อราคาได้มากกว่านี้ bid ต่อได้เลยสามห้าราเป็นราคาสองสามห้ามากกว่านี้ฉันได้ bid ได้ยังทันนะมากกว่านี้ bid ต่อได้เลยค่ะสองสามห้าสามเจ็ดไหมสามเจ็ดไหมถ้ามีกดได้มาเลยไม่ต้องรอค่ะสองแสนสองหมื่นห้าพันสามเจ็ดขอบคุณมากค่ะสองแสนเจ็ดห้ามากกว่านี้ฉันได้สองสามเก้าสี่หนึ่งไหมคะสี่หนึ่งไหมคะถ้ามีกดได้เลยไม่ต้องรอค่ะสองสามเก้ามาแล้ว Honda Accord Accord สีขาวขอบคุณมากค่ะสองสี่หนึ่งราคาเป็นราคาสี่สามสี่ต่อเบตราคาได้ค่ะสองสี่สามสี่ห้าล่ะคะมาไหมสี่ห้าไหม Accord สีขาวนะ Accord สีขาวขอบคุณมากค่ะสองสี่ห้าสองสี่เจ็ดราคาเป็นราคามากกว่าฉันได้ค่ะสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าพันไหมคะเก้าพันไหมคะออนไลน์ค่ะอีกสักไม้สองไม้ขอบคุณค่ะสองสี่เก้าห้าหนึ่งล่ะคะมีไหมห้าหนึ่งขอบคุณมากค่ะสองห้าหนึ่งมาแล้วมากกว่าที่ฉันได้ค่ะ Accord สีขาว สองจุดสี่ อี แอล อี แอล ไอ วี ที คันนี้เลยรับได้ bid มาค่ะสองห้าสามราคาเป็นแล้วค่ะสองห้าสามห้าห้าไปต่อเลยค่ะสองแสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดพันไหมเจ็ดพันไหมคะอีกสักไม้สองไม้ bid ได้เลยนะคะสองห้าห้าตอนนี้ราคาอยู่ที่สามศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ สามศูนย์ศูนย์เจ็ดสองสู้ต่ออีกสักไม้สองไม้ bid ได้ไม่ต้องรอค่ะสองแสนห้าหมื่นห้าพันตอนนี้ค่ะสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันขอบคุณมากค่ะสองแสนห้าหมื่นเจ็ดบาทที่สามศูนย์ศูนย์เจ็ดสองนะคะคุณลูกค้าสามศูนย์ศูนย์แปดศูนย์อีกสักไม้ขอบคุณมากค่ะสองห้าเก้ามาแล้วมากกว่านี้ฉันได้ค่ะสามศูนย์ศูนย์เจ็ดสองค่ะอีกสักไม้ไหมอีกสักไม้ไหมสู้ต่อยังมีได้ bid มานะคะ Accord สีขาว สองจุดสี่ ตัว อี แอล คันนี้รับได้เปิดราคามาอีกได้เลยค่ะสองห้าเก้าตอนนี้อยู่ที่สามศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ค่ะสองห้าเก้าค่ะสองแสนห้าหมื่นเก้าพันขายเลยนะมากกว่านี้ฉันได้ค่ะสองแสนห้าหมื่นเก้าพันสองแสนห้าหมื่นเก้าพันนับหนึ่งสองแสนห้าหมื่นเก้าพันนับสองถ้ามียังมีได้ยังมีทันขอบคุณมากค่ะสองห้าหนึ่งมาแล้วคุณลูกค้าค่ะสามศูนย์ศูนย์แปดศูนย์อีกสักไม้มาสู้ต่อค่ะยังสู้ต่อ
นับหนึ่ง สอง
bid ได้ไม่ต้องรอค่ะสองห้าหนึ่งมาแล้วมากกว่านี้ฉันได้ค่ะสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันบาทค่ะสองแสนหกหมื่นหนึ่งพันบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันบาทนับสอง
สอง
สามศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ยังสู้ต่อไหม bid ได้ยังทันนะตอนนี้รีบตัดสินใจได้ค่ะตอนนี้ราคาอยู่ที่สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันบาทสามศูนย์ศูนย์เจ็ดสองค่ะนับ หกสามขอบคุณมากค่ะสองหกสามราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้เชิญต่อได้เลยค่ะสามศูนย์ศูนย์เจ็ดสองถ้ามีก็กดได้เลยนะไม่ต้องรอค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นสามพันแสนหนึ่งหมื่นสามพันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันนับสองสองแสนหนึ่งหมื่นสามพันบาทที่สามศูนย์ศูนย์แปดหกห้าขอบคุณมากค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนับหนึ่งสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนับสองสองแสนหกหมื่นห้าพันบาทสามศูนย์ศูนย์แปดศูนย์อีกสักไม้ไหมถ้ามีรีบตัดสินใจได้สองแสนหกหมื่นห้าพันบาทสามศูนย์ศูนย์เจ็ดสองค่ะนับสามขายค่ะ
ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง ตกลงขายที่ออนไลน์ค่ะ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทออนไลน์ ป้ายหมายเลข สามศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง สามศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง ประมูลได้เป็นราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ขอบพระคุณคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ